แสงสว่างหรือทั่วไปก็เป็น three phase four wire แต่ถ้าเกิดแบบ control ปุ๊บมันจะ three phase five wire สายที่ไฟคือสายกาว อันนี้ก็มัน อีกเรื่องหนึ่งของเราไม่เจาะลงไป ส่วนเรื่องสี ไฟหรือว่าการวัดแรงดันนี่โอเคอันนี้ไม่พูดถึงสีแล้ว เฟสแน่นอนครับสีของไฟซิงเกิลเฟสคือน้ำตาลไฟนะนิวตรอนคือสีฟ้ากาวเขียวทับเหลืองหรือคาดเหลือง สีเขียวล้วนๆอันนี้ระบบสีเส้นไฟ ตามมาตรฐานนะมีเยอรมันกับนานาชาติแล้วอเมริกา อันนี้ก็นั้นไปได้ไวได้สิเพราะว่าพื้นฐานเรามีอยู่แล้ว จะใช้ก็โอเคเนาะตรงนี้ก็ถือว่านั่นอยู่แล้ว อันนี้เป็นสีสายไฟที่เทียบนะระหว่าง ปีมก2531กับมก2553ที่ล่าสุดเปลี่ยนโค้ดสีใหม่แล้วนะ เมื่อปี57 1 เมษายนปี57มีผลบังคับใช้นะครับตรงนี้ โค้ดสีต่างๆอันนี้ตารางสีก็เหมาะสำหรับอย่างที่บอกตรงนี้ปุ๊บมีผลเรื่องอะไรครับ การซ่อมเครื่องซักผ้า พวกตัวย่อของโค้ดสีไฟไอ้สีของสาย ถ้าเครื่องซ่อมซักผ้าปุ๊บจะมีตรงนี้มาเกี่ยวข้องนะมีผลมากมีผลอยู่ แต่ก็บอกไปทุกหัวข้อที่ผมอบรมจะมีตัวนี้เสริมมาเลย ต่อยอดได้ต่อยอดได้ ก็มาพวกเกี่ยวกับเครื่องซักผ้าจะมีหลายสีไหมเป็นกำมืออ่ะ แต่ว่าในเพจหลังตู้เป็นขาวดำอ่ะปกติเขียนที่ย่อว่า R B K มึง R มึง ถ้าเรารู้ก็ถ้าเรานั่นเราก็รู้ก็โอเคไปสีอะไรนี่คุณไม่รู้ไงมันไม่เขียนภาษาไทยนะเขียนตัวย่อนะภาษาอังกฤษนะ ก็เลยมีผลตรงนี้ใช้ได้อยู่เรื่องโค้ดสีตรงนี้ตาราง การต่อลงดินหรือใส่กาวอย่างที่บอกฮะ